เสรีพิสุทธิ์ เข้าเยี่ยมนักโทษชาย
เออก็สนุกกันใหญ่เลยเออ
คือ คุณเสรีไปในฐานะอะไรแกไม่ได้อยู่ในหนึ่งในสิบของผู้ที่สามารถเทียมได้
อาจจะเข้าไปในฐานะอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพฤติกรรมต้องสงสัยว่านักโทษจะตายหาหรือเปล่าก็เลยไปดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วที่สำคัญนะไปร่วมกันวางแผนเพื่อกระทำความผิดด้วยนะฮะ
อืม
คือเขาไปบอกว่าเขาให้คุณเสรีไปถอนฟ้องค
เอุอ
ณเศรษฐา
อืม
เออ
ทั้งที่รู้ว่ากระทำผิดคุณเสรีก็บอกว่ามันผิดกฎหมายถ้าไปถอนแต่คุณเสรีก็ทำตาม
เออ
นั่นคือไปร่วมกันวางแผนในการกระทำการกระทำความผิดร่วมกัน
โอ้โห อันนี้อันนี้พิชิตครับเสรีเขาไม่ผิดหรอกครับเขาบอกเนื่องจากทักษิณเป็นผู้มีบารมีเหนือระบบสั่งได้ครับ <laughs> ไม่ใช่ผู้มีบารมีนอกระบบนะครับผู้มีบารมีนอกระบบใส่สั่งไม่ได้นี่ผู้มีบารมีเหนือระบบนะครับสั่งต้องทำครับ
ครับ เหนือระบบใช่ครับใช่ครับ
เหนือระบบครับ เหนือระบบครับก็ดูนายกนั่งพูดกับเขาดิครับ จบไหมล่ะ
อา
ใช่ครับ
อ่า
เอ๊ะ แล้วอย่างกรณีเรื่องของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย ที่ทางคปท.ให้ปปช.เนี่ยใส่มาเป็นพยานเพิ่ม เขามีการตอบรับว่ายังไงบ้างอะคะ
ขอเขาก็ยินดีครับเพราะว่าเราบอกว่ามีข้อเท็จจริงใหม่
อืม
ที่เกิดขึ้นทางสังคมกรณีที่คุณเสรีพิสุทธิ์ออกไปให้สัมภาษณ์ว่าได้ไปพบคุณทักษิณที่ชั้นสิบสี่นั่นแสดงว่าการเข้าไปพบและมีการพูดคุยกัน
อืม
หนึ่งคือว่าคุณเสรีพิสุทธิ์ก็จะเห็นอาการของคุณทักษิณว่าเป็นรูปแบบไหนสองถ้ามีการเจรจาต่อรองกันถึงขนาดนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณทักษิณยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับไม่ได้ป่วยหนักถึงขั้นวิกฤตที่ต้องเฝ้าดูแลอาการเป็นพิเศษตามที่โรงพยาบาลตำรวจกล่าวอ้างเลย
ใช่ครับ
ถ้ามีการเจรจากันขนาดนั้นแสดงว่าสามารถที่จะต่อรองอะไรได้ได้สมบูรณ์แบบนะครับดังนั้นเนี่ยปปชก็บอกว่ามีความยินดีนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกคุณเสรีพิสุทธิ์เข้ามาประกอบในสำนวนด้วยนะครับ
อืม
อย่าอย่าลืมเอาวีระไปด้วยนะครับเพราะเรื่องที่วีระถามยังไม่ได้เลยจะฟ้องทางปปชเลยวีระวีระสมความคิดนะครับ
ใช่ครับ ครับครับ
เสรีพิสุทธิ์ เข้าเยี่ยมนักโทษชาย